โอ้สวัสดีครับ รายการทีวีเล็กๆ ขอเสนอสินค้าขายดีของเราอ่ะ <laughs> พบกับครีมชนิดใหม่ ที่จะทำให้คุณขาวได้ภายใน2 สัปดาห์
ว้าว น่าสนใจแฮะ แต่2 สัปดาห์เนี่ยไม่ทันใจเลย ทำยังไงถึงจะขาวในวันเดียวได้นะ ลองไปปรึกษาเต้าฮวยดูดีกว่า เผื่อมีวิธีอะไรดีๆ เต้าฮวย คือเราอยากจะขาวแบบทันใจอ่ะ มีวิธีอะไรแนะนำไหม
จะบ้าเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เอ๊ะแต่ก็อาจจะมีอยู่วิธีหนึ่งนะ <laughs> ฮิฮิ
ฮะ จริงดิ ทำยังไงอ่ะ
งั้นลองวิธีนี้ดู อาบน้ำนมยังไงล่ะ
มันจะได้ผลจริงๆเหรอ เต้าฮวย
ได้ผลสิ แต่ต้องรอหน่อยนะ
โอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว ไม่ขาวสักที
ใจเย็นๆสิ งั้น ลองอีกวิธีหนึ่งดู
โห ขาวทันตาเห็นเลย ขอบใจนะเต้าฮวย
เรื่องเล็กน้อย
ไปเดินเล่นกันเต้าฮวย ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
อย่างนี้ต้องใช้วิธีสุดท้ายละ
เป็นแบบนี้อีกแล้ว ไม่เอาแล้ว ฉันไม่อยากขาวแล้ว
อย่าเสียใจไปเลยเฉาก๊วย เป็นตัวของตัวเองน่ะ ดีที่สุดแล้ว แถมผิวดำแบบเนี้ย ก็เท่ดีออก
นั่นสินะ ฉันชื่อเฉาก๊วยนี่ ตัวก็ต้องดำสิ
ใช่แล้วเฉาก๊วย เราต้องภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่ แล้วเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
น้องๆ สามารถเลือกชมและเลือกซื้อสินค้าได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เช่น เซ็นทรัล เดอะมอลล์ โรบินสัน สยามพารากอน หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.rainflowerclub.com และยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร โปรโมชั่น และกิจกรรมต่างๆ ของเราเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 085-511-9386 หรือ 02-294-8870-4 เราขอแบ่งปันความสุขให้ทุกๆ คนนะคะ